หรือเปล่า
ใช่ไหม
แคทเอ็นเคหลอกเราได้เดี๋ยวถ้าพลาดขึ้นมาเพื่อจะใส่ไม่ยั้งเลยตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวเถอะ
เล็ก กลับไปนี่ตาดีๆ
ใครบอกว่าผี หลอกผมไม่เชื่อแล้ว คนน่ะหลอก
คุณเล็กอะไรหลอก พี่เล็กครับ ตอนกลับมานี่ดีนะเดี๋ยวกลับ ตอนมานี่ดีขากลับเดี๋ยวเขียวนะ
เที่ยวนี้เที่ยวที่ 74 แน่นอนครับ
ครับ
ร่องน้ำแดงเจ้าพายุน้ำเงินเจ้าปู่หลวงอุดมครับ ไม่หลอกกันนะ
หลอกอีกแล้ว
ถ้าหลอกหยิกเลย
มีกลับสายน้ำ
ออกมาแล
ออก
เอามาแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นการพบกันระหว่างเรือท้องถิ่นครับเรือท้องถิ่นเจ้าพายุครับกับเจ้าปู่หลวงอุดมเจ้าปู่หลวงอุดมกับเจ้าพายุเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วครับตอนนี้ทั้งคู่จะใส่เต็มที่แล้วใส่เต็มที่แล้วพายกลับสายน้ำนะครับพายกลับสายน้ำด้วยเอาแล้วเอาแล้วเจ้าพายุไม่สนใจแล้วเจ้าพายุไม่สนใจฉันเป็นพายุฉันเป็นพายุเข้ามาเมืองไทยประมาณ3ลูกเล่นเอาเล่นเอาแบบเล่นเอาหลายหลายจังหวัดน้ำท่วมไปแล้วเอาแล้วครับเจ้าพายุเจ้าพายุอัดขึ้นมาเจ้าพายุอัดขึ้นมาเจ้าปู่บอกว่าแม่มันเร็วจังกันมันอัดกันมันอัดกันเจ้าปู่ก็ไม่ยอมครับเจ้าปู่ไม่ยอมครับอัดขึ้นมาเหมือนกันอัดขึ้นมาเหมือนกันเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจ้าพายุหนีไม่ออกแล้วครับหนีไม่ออกแล้วจ้า
้ว เจ้าพายุหนีออกหรือไม่ออกคำตอบอยู่ที่เจ้าปู่เจ้าปู่หลวงอุดมเจ้าปู่หลวงอุดมไล่บี้จี้เข้ามาเลยเว้ยไล่บี้จี้เข้ามาเลยเจ้าพายุเจ้าพายุเข้าลู่ได้เรียบร้อยแล้วนายฉายเปิดอัดมาเต็มที่แล้วเจ้าปู่หลวงอุดมยอมไม่ได้แล้วโยกขยับจับดีแล้วเจ้าปู่หลวงอุดมขยับดีแล้วเจ้าพายุบี้จี้เข้ามาเจ้าพายุบี้จี้เข้ามาเอาละวุ้ยเอาละวะเอาละวุ้ยเอาละวะอัดไปตรงนี้เจ้าปู่หลวงอุดมนี่
ว่าแล้วดูสิว่า150 เมตรสุดท้ายดูสิว่าเจ้าปู่หลวงอุดมจะหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเจ้าพายุกอดขอมาติดเจ้าพายุกอดขอมาติดแต่ว่าเจ้าปู่หลวงอุดมเจ้าปู่หลวงอุดมพายแรงแซงหนีแซงหนีดูที่ว่าที่ร่องน้ำแดงเจ้าพายุเจ้าพายุจี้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 หนีเข้าเส้นชัย
พอเข้าเส้นชัยกลายเป็นย่อนกดอากาศ โอเค
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 74 ประเภท เรือท้องถิ่นขนาด 36 ฝีพาย ระหว่าง เรือเจ้าพายุจากบ้านหนองบัวเงินในร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าปู่หลวงอุดมวีทีสปอร์ต M150 บ้านหนองบัวเจ้าป่าในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่หลวงอุดมวีทีสปอร์ต M150 ในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen.